โอ้โห กระหึ่มเลยนะคะ หลังจากที่สาวไทยแพ้ให้กับตุรกีเมื่อวานนี้ไปแบบศูนย์ต่อสามเซตรวดคำว่ากระหึ่มนี่มีสองอย่างเลยนะคะ กระหึ่มในสนามคือเสียงดังนะคะกองเชียร์กับกระหึ่มในโซเชียล ขอพูดถึงแมตช์เมื่อวานก่อนนะคะ ถึงจะไปเข้าประเด็นการกระหึ่มกันนะนะคะ เมื่อวานนัดที่ไทยแข่งกับตุรกีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีต้องบอกว่าผู้ชมเต็มสนามเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าคู่ก่อนหน้าก็เป็นคู่แคนาดากับบราซิลนะคะ โอ้โห สุดยอดนะ แคนาดาก็ชนะบราซิลไป สามต่อสอง เซต ปรบมือให้เลยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ มาเป็นคู่ไทยกับตุรกี โอ้โห ต้องบอกว่าเอ่อสาวไทยก็เสียเปรียบทางด้านสรีระทางด้านรูปร่างอยู่แล้วนะ ในสเต็ปแรก เวลาตีนะคะ ก็ติดบล็อกบ่อยมาก เราจะเห็นไม่ใช่แค่ทีมไทยนะ เราจะเห็นญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอ่ะญี่ปุ่นก็ติดบล็อกตุรกีไปนะคะ เมื่อวานถือว่าก็ตีติดบล็อกผู้เล่นที่สรีระสูงกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วมันก็วนมาที่เรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆนะคะ นั่นก็คือการรับบอลแรกของสาวไทย บอลแรกของสาวไทยแอดยังมองว่ามีปัญหามาในหลายๆ แมตช์การแข่งขันช่วงหลังๆเนี้ยนะคะ บอลแรกรู้สึกว่าไม่เข้ามือเซตเตอร์โซนเลยจริงๆอะนะคะทำให้เกมรุกของไทยก็พูดได้เลยว่าไม่ได้เป็นไปตามเป้าตามที่คาดไว้ นักกีฬาก็พูดเองเลยนะคะว่าเกมเมื่อวานแมตช์ที่ไทยกับตุรกีก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้จริงๆ ประกอบกับพอเราไปเห็นบอลในสนามจริงๆนะคะ พอเรารับบอลแรกไม่ได้ไม่เข้ามือเซตเตอร์โซน การจ่ายบอลมันก็กลายเป็นบอลแก้ พอบอลแก้ปุ๊บฝั่งเขาสรีระสูงกว่ามากอยู่แล้วแทบจะสองร้อยเซนนะนะมันก็ตีติดบล็อกเลยอะค่ะทุกคน และในช่วงหลังๆนะสิ่งที่แอดเห็นได้ชัดเลย คือไม่ว่าไทยเล่นบอลสูตรอะไรนะบอลสูตรมาสวยเลยนะ สมมุติบอลแรกเข้ามือเซตเตอร์โซนพรพรรณ เกิดปราชญ์ปุ๊บ จ่ายบอลสูตรทับ X หรือ B แทรกอะไร อุ้ย ฝั่งตรงข้ามจับบล็อกได้ แอดเห็นหลายทีมแล้ว จับบล็อกบอลสูตรไทยได้หลายทีมมากๆ เมื่อวานไทยวนมาบอลสูตรเพียวอัจฉราพรมาทับ X โอ้โห ตุรกีก็ขึ้นบล็อกจับบล็อกได้จริงๆอ่ะทุกคน แสดงว่าพูดเลยว่า ก็เราก็โดน scout ไปแบบหนักมากแล้วอะนะคะ คือต้องบอกว่าทุกทีมอะก็จะ scout กันแต่ละทีมอยู่แล้ว แต่พูดได้เลยว่าไทยก็โดน scout จนจนเหมือนเขารู้เกมรู้รูปแบบไปหมดแล้ว ดังนั้นพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นคือเราต้องแก้เกมสถานการณ์ตรงหน้า เพราะอย่างที่บอกทุกทีมอะโดน scout หมดแหละค่ะ ทุกทีมทุกประเทศที่แข่งอะเราก็ไป scout เขา เขาก็มา scout เรา คือเราก็รู้เกมของเขาพอสมควรและในการแข่งขันมาตลอด แต่ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือการแก้เกมหน้างาน ถ้าเขาจับอะไรของเราได้แบบนี้การแก้เกมก็คือต้องต้องดีต้องดีจริงๆ อย่างเมื่อวานนักกีฬาก็ให้สัมภาษณ์ช่วงท้ายเกมนะคะว่า ทางโค้ชของตุรกีเนี่ยโค้ชแดเนียลอ่ะก็เป็นคนที่แก้เกมดีจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ยังมองนะคะยังรู้สึกว่าเราก็เสียเปรียบทางด้านพละกำลังทางด้านร่างกายจริงๆ หลังจบเกมนักกีฬาก็ให้สัมภาษณ์หลายท่านนะคะแล้วก็ทางโค้ชด่วนดนัยก็ให้สัมภาษณ์ทางโค้ชด่วนก็บอกนะคะนักกีฬาก็บอกและกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ปีนี้เรารวมทีมกันค่อนข้างน้อยนะคะหลังซีเกมเองหลายๆคนก็คงจะรู้นะคะว่าอย่างเพียวกับบีมอย่างเงี้ยกว่าจะกลับมาจากลีกซาริเย่แม้จะยังเล่นลีกไม่จบก็ตามนะแต่ก็กลับมาแต่ก็ช้ากว่าทุกคนเลยนะคะอย่างสาวญี่ปุ่นทั้งหลายทั้งบีมทั้งแนนทั้งเตยก็กลับมาก่อนแข่งประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นพอมันมารวมกันแบบนี้เวลาการรวมตัวมันค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบสองอ่ะนักกีฬาทั้งทีมเนี่ยรวมตัวกันแบบครบวงจรเลยนะคะสมบูรณ์แบบนานมากๆพอในปีที่แล้วที่พวกเธอติดเข้ารอบแปดทีมของ VNL อ่ะพอหลังจากที่เธอติดปุ๊บอ่ะลีกแต่ละลีกอ่ะมาติดต่อทาบทามกันเยอะมากๆทำให้นักกีฬาทุกคนอ่ะต้องไปเล่นลีกแบบเต็มที่แบบ full team เลยคือลุยลีกแทบจะทุกคนเลยดังนั้นเนี่ยคือความที่เออก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เปรียบหรือว่ามันจะอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าเราก็กลับมารวมตัวกันช้ากว่าปีที่แล้ว ดังนั้นก็ทำให้ฟอร์มเกมรูปแบบเกมในปีนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าก็มี drop ๆลงไปแต่ถ้าพูดแบบนี้ทุกทีมก็เล่นลีกนะคะทุกทีมก็ลุยลีกเหมือนกับทีมชาติไทยแต่อย่างที่บอกเราเสียเปรียบทางด้านพละกำลังทางด้านสรีระแกทุกคนเข้าใจปะพอเราเป็นคนตัวเล็กสรีระไม่ค่อยบึกบึนไม่ค่อยสูงใหญ่พละกำลังมันก็น้อยกว่าคนที่อยู่ฝั่งยุโรปแถบยุโรปที่เขาโอ้โหมีส่วนสูงที่สูงใหญ่บึกบึนนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบสำหรับทีมชาติไทยหลังจากที่ไทยแพ้ตุรกีไปนะคะเมื่อวานแบบสามเซตรวดเลยนะคือแพ้นะสามเซตรวดโอ้โหในโซเชียลนี่กระหึ่มหนักมากเลยนะคะคนที่โดนมากที่สุดนะคะในทีมชาติไทยเมื่อวานเนี่ยที่รู้สึกว่าหูหนักจริงๆน่าจะเป็นโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลนะคะโอ้โหแฟนๆวอลเลย์บอลพูดเลยนะคะว่าโค้ชไม่มีการแก้เกมนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นแอดก็มองว่าโค้ชก็แก้เกมแหละค่ะมาในรูปแบบเกมที่เขาตั้งไว้สถานการณ์ตรงหน้าก็เห็นว่าโค้ชก็มีการปรับผู้เล่นมีการแก้เกมบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยัง มองว่าองค์ประกอบหลักๆนะคะไม่ได้มีแค่โค้ชละกันมองมันก็มีทั้งโค้ชทั้งตัวนักกีฬาด้วยโค้ชป้อนการแก้เกมมายังไงนะคะนักกีฬา ก็ต้องพยายามเข้าขากันแล้วก็ทำให้ได้ด้วยนะคะดังนั้นองค์ประกอบในการเล่นวอลเลย์บอลมีเยอะจริงๆอ่ะทุกคนคือการเล่นวอลเลย์บอลเราก็ไม่รู้เลยนะคะว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะมายังไงลูกเสิร์ฟลูกบอลเขาจะเป็นยังไงอะนะคะทุกคนเราซ้อมมาดีขนาดนี้แล้วอะสมมติการรับบอลแรกเราก็ซ้อมมาดีมากเราก็รับบอลแรกได้ในแบบที่เราซ้อมทุกคนนึกออกปะแต่พอในสถานการณ์จริงอะ เราไม่รู้ว่า เอ่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงของลูกบอลของเขามันจะมาในองศาไหนการรับบอลแรกเราก็เป๋ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ไปยังไงในเรื่องการรับบอลแรกอะนะคะบอลแรกที่แอดรู้สึกว่าสาวไทยก็โอ้โหต้องแก้ในเรื่องการรับบอลแรกจริงๆอะมีคนนะคะได้พูดถึงสามอย่างว่าสิ่งที่มันจะมีผลต่อระบบทีมการแพ้ชนะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งการสเกลสองระบบทีมและสามความเก๋าความกึ๋นของโค้ชถ้าสองอย่างแรกการสเกลและระบบทีมมันเกิดไม่เป็นไปตามเป้ามันพังอย่างเงี้ยมันก็ไปอยู่ที่ step ที่สามก็คือความกึ๋นของโค้ชคือโค้ชก็ต้องแก้ให้ได้แต่ถ้าโค้ชแก้ไม่ออกจริงๆอะนะคะมันก็ มันก็อย่างที่บอกมันก็ ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่วางไว้แต่ถ้าจะบอกว่าเออความกึ๋นของโค้ชก็มีส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความกึ๋นของโค้ชก็ต้องบวกกับความเก๋าของนักกีฬาที่มันต้องเดินไปพร้อมกันด้วยทุกคนนึกออกปะเออเรื่อง วอลเลย์บอลนี่ก็พูดยากนะคะอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนัดที่ไทยแข่งกับตุรกีเมื่อวานนี้แพ้ไปสามเซตรวดเลยนะคะ จุดที่ไทยบกพร่องคืออะไรบ้างมาแอดอยากฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลที่ดูนะว่าเออมันจะเหมือนแอดไหมมันเป็นไปตามที่พวกเราดูกันไหมแล้วจุดที่ต้องแก้ไขแล้วส่วนที่ดีของไทยมีอะไรบ้างเราผิดพลาดตรงไหนบ้างนะคะเมื่อวานนี้เม้นเล่าสู่กันฟังกันนะคะทุกคนอย่างที่บอกเรายังมีการแข่งขันอีกนะก็รอส่งกำลังใจให้สาวไทยกันต่อไปนะคะวันนี้วันศุกร์ที่สามสิบสาวไทยพักหนึ่งวัน ก็ถือว่าอะได้ฟื้นฟูร่างกายแล้วกันค่ะดีไม่แข่งติดกันโอ้โหไม่งั้นหนักกว่านี้ได้พักนะคะวันนี้แล้ววันที่หนึ่งวันเสาร์เราจะเจอกับญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งมากๆเลยนะคะดังนั้นส่งกำลังใจให้สาวไทยกันต่อไปนะคะไทยเชียร์ไทยค่ะเกมกีฬามีแพ้มีชนะดูให้สนุกอ่ะเมนเล่าสู่กันฟังนะคะว่าไทยมีจุดที่บกพร่องเรื่องอะไรบ้างในการแข่งขันกับตุรกีเมื่อวานนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะนัดเจอกับญี่ปุ่นอ่ะอย่าลืมส่งกำลังใจนะคะเมนเล่าสู่กันฟังกันด้วยค่ะ